สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายคุณศิลป์สุขศรีนะครับ วันบริษัท Wonderful Seed ตาเพชรตะวัน วันนี้ผมจะมาสาธิตการเพาะกล้าพริกกันครับ อันดับแรกให้เอามีเดียนะครับ มีเดียใส่ลงไปบนถาดพริกให้ทั่วนะฮะ ใส่ลงไปนะฮะ กลบให้ทั่วเลยนะครับ นะโอเคนะคะ แบบนี้นะครับ โอเคนะคะ กลบให้ทั่วนะครับ ให้มันมิดเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องปลูกเมล็ดพริก แล้วดินจะไม่มีแร่ธาตุพอ แล้วแต่จำนวนของแต่ละถาดนะบางถาดก็จะมีหนึ่งร้อยห้าสิบหลุม บางถาดก็จะมีสองร้อยหลุม นะคะโอเคนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆแบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเมื่อได้ใส่ครบหมดทุกหลุมแล้วนะครับ ถ้าให้เจาะหลุมหนึ่งเซนติเมตรนะฮะ ถ้าค่อยๆเจาะหลุมมันจะเสียเวลาผมมีเทคนิคใหม่นะคะ ให้ใช้ถาดอีกอัน ถ้าใครมีถาดอีกอันก็ทำ เอาวางเรียงซ้อนกันนะคะ กดแรงๆเลยนะคะ กดแรงๆ ลงไปแรงๆ ให้ครบทุกมุมนะครับ มันจะได้หลุมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเมล็ดพริกนะครับ หยอด หยอดหลุมหลุมละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับ ถ้าใส่เกินมันจะงอกติดกันนะครับนะครับ เมื่อใส่จนหมดแล้วก็ให้เอามีเดียเนี่ยกบให้มิดเสร็จแล้วก็เรียบให้มันเรียบเรียบเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็นำไปเพาะในปลูกในโรงเพาะกล้านะครับ แล้วตอนรดน้ำนะครับ รดน้ำตอนเช้า เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ ตอนบ่ายเวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามครับ เมื่อรดไปเรื่อยๆจนทุกๆวันค่อยๆมาไล่รด เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันก็เตรียมลงนำปลูกแปลงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ